Hello สวัสดีครับ ผมศาสตราจารย์ Ken ReKenWork นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายหลักการทำงานของ Life Steal และ Syphon นะครับ คลิปวิดีโอนี้น่าเบื่อแน่ แต่ถ้าเกิดเลคเชอร์ไว้ดีๆ แล้วก็ผมบอกเลยว่าคุณเก่งขึ้นแน่นอน เอาละครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จัก Life Steal กันก่อนนะครับ Life Steal แบบที่เราหาได้บ้านๆเลยนะครับ คือ Life Steal สาม ดูดเลือด หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max Health ของเรา ทุกครั้งที่เราโจมตี monster นั่นหมายความว่าถ้าเราตี monster หนึ่งครั้ง แล้วเรามีเลือดอยู่ หนึ่งร้อย เนี่ย เราจะดูดเลือดกลับมา หนึ่งจุดห้า หน่วย ใช่ครับ อันนี้แค่สมมุติ ซึ่งถ้าเกิดเรามีเลือดเป็นพันเนี่ย เราก็จะดูดได้ หนึ่งพัน คูณ หนึ่งจุดห้า หารด้วย หนึ่งร้อย อีกทีหนึ่ง ก็ตามนั้นละกันนะครับ ผมไม่คิดเลขให้ละกัน ต่อไปเรามาทำความรู้จัก Syphon กันต่อ Syphon แบบบ้านๆเนี่ย เราก็จะหาได้ในเลเวลสามเหมือนกันนะครับ Enchant มาจาก Enchantment Table เหมือนกันเป๊ะๆเลย แต่อันนี้เนี่ยมีวิธีการคำนวณที่ซับซ้อนกว่าเล็กน้อยนะครับอ่าวงเล็บเน้นย้ำว่าเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดคุณฟังผมดีๆเนี่ย คุณจะไม่สับสนและมึนงงเลยแม้แต่น้อยครับ เอาละครับ ก่อนอื่นเรามาดูที่บรรทัดแรกนะครับ heal เลือด ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ Max Health หมายความว่าอันนี้เนี่ยมันก็ดูดเลือดน้อยกว่าตัว Life Steal ถูกไหมครับ อ่า หลายๆคนก็คิดแล้ว แต่ว่าต่อไปทุกๆ หนึ่งร้อย crit damage ที่เราทำได้สูงถึง หนึ่งพัน crit damage หมายความว่า ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือ หนึ่งร้อย crit damage ที่เราทำได้นั่นเอง หมายความว่าอ่ะปกติเลยนะ ผมขออธิบายอย่างนี้ปกติ crit damage ของเราอะเวลามาปกติเลยนะ มันจะมีอยู่เริ่มต้นคือ หนึ่งร้อย ก็คือถ้าเกิดเรา enchant อันนี้มา แล้วเราตีติด crit อ่ะเน้นย้ำว่าติด crit ด้วยนะ เราก็จะดูดเลือดได้ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเรามี crit damage ถึง หนึ่งพัน เนี่ย ก็บวกไปสิครับ สิบ ครั้ง ศูนย์จุดสี่ คูณ สิบ สี่เปอร์เซ็นต์ แรงเวอร์ เอาละครับ หลังจากที่เราไปทำความรู้จักกับ Life Steal และ Syphon กันแล้วนะครับ เรามาดูกันครับว่า สอง อันนี้เนี่ยมันต่างกันยังไง ก่อนอื่นเรามาดูที่ความเหมือนกันก่อนนะครับ ตัว Life Steal เนี่ยความเหมือนกับตัว Syphon เลยเนี่ยก็คือ เลเวลครับ สองตัวนี้เนี่ยเลเวลที่ใช้ในการอัปเกรดหรือว่า Enchant เนี่ยเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ คือ สามสิบ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็กำลังสับสนว่าเออ แล้วถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะใช้ Life Steal ไม่ดีกว่าเหรอ ก็มันดูดเลือด หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้ผมอยากจะบอกว่าหลายๆคนเนี่ยพลาดในส่วนตรงนี้กันเยอะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยค่า Critical Damage ไม่ถึงขั้นที่จะใช้ตัว Syphon ได้ แต่คุณก็ยังจะไปใช้ Syphon อันนี้คือข้อผิดพลาดมหันต์ของคุณเลยครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาอธิบายเองว่าคนไหนควรใช้ Life Steal คนไหนควรใช้ Syphon นะครับผม เรามาดู Life Steal กันก่อนดีกว่า Life Steal เนี่ยมีข้อกำหนดในการใช้ตัว Life Steal ก็ไม่มีเลย ก็คือมาถึงใช้ได้เลยครับ ถ้าเกิดมี Level Requirement พอที่จะ Enchant อันนี้จบ Life Steal ไปแล้วนะครับ เอาครับ ต่อไป Syphon Syphon เนี่ยมีข้อบังคับข้อกำหนดค่อนข้างเยอะครับในการใช้งาน อย่างแรกเลยคือค่า Critical Chance ครับ อันนี้เนี่ยถ้ามีไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ควรใช้ครับ เพราะว่า ตัว Syphon เนี่ย ถ้าเราตีไม่ติด Critical เนี่ย มันจะไม่ดูดเลือด อันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าถูกต้อง อ่า เพราะมันคิดค่า Crit Damage ถ้าเกิดเราไม่มี Critical Chance เนี่ย แน่นอนครับ Critical Damage มันจะคิดไปทำไมล่ะ ต่อไปคือ Critical Damage ครับ อันนี้เนี่ยคือหลักๆเลยที่ผมอยากจะพูดนะครับ คือ Critical Damage เนี่ยสำคัญมากๆเลยสำหรับตัว Enchant นี้ เพราะว่าอย่างที่เห็นครับว่าตัว Enchant ปกติของมันเนี่ย ถ้าเกิดเรามาแบบเพียวๆเลย Critical Damage หนึ่งร้อย เนี่ย ก็เราจะได้เอฟเฟกเพียงแค่ ศูนย์จุดสี่ ของ Max Health เราเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิด Critical Damage มาน้อยแบบนี้เนี่ย หมายความว่าเราไปใช้ตัว Life Steal ไม่ดีกว่าเหรอครับ แล้วทำยังไงตัว Syphon มันถึงจะดีกว่า Life Steal อันนี้ผมคิดคำนวณมาให้แล้วนะครับ คือคุณต้องมี Critical Damage ถึง สี่ร้อย Critical Damage อ่ะ อันนี้ไม่ได้มั่วนิ่มนะครับ ถ้าเกิดคุณมีค่า Critical Damage น้อยกว่า สี่ร้อย เมื่อไหร่เนี่ย ผมแนะนำให้ไปใช้ Life Steal ครับ เพราะว่ามันไร้สาระครับที่จะมาใช้ Syphon ในตอนนั้นนะครับ เอาละครับ คาบเรียนของศาสตราจารย์เคนก็จบกันไปแล้วนะครับ คาบเรียนนี้อาจจะสั้นไปเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าศาสตราจารย์เคนทำได้แค่นี้จริงๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับอ๋อใช่เกือบลืมเลยศาสตราจารย์เคนมีอีกเรื่องหนึ่งนะจ๊ะเอ่อสำหรับคุณแบนนะครับ เหมือนผมจะเห็นคอมเมนต์หรือว่าอะไรบางอย่างนี่แหละที่เกี่ยวกับตัว Crystal Hollow นะครับ ผมอยากจะบอกว่าผมเข้าไปใน Crystal Hollow เพียงแค่สองครั้งเอง เพราะฉะนั้นผมขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่รู้วิธีการเล่น Crystal Hollow บ๊ายบาย